อัพคิวปะ พี่ว่าครับไอ้นี่เลยสไลด์อัพคิวอะ เอารูปเนี่ยหน้าเหมือนกูขวาล่างไม่เหมือนอันนี้รูป ไม่ใช่ไหนเปลี่ยนแล้วมาดูใหม่ดูใหม่นักแข่งใหม่คนใหม่มาแล้ว <laughs> นายทำได้ดีมากนายทหาร อาซิวัตห้าสิบ และที่จุดเจ็ดสิบสาม เออเสียง เอาจริงน่าเป็นเสียงให้แรกนะ An enemy is god like มันเป็นเสียงที่แบบว่าเวลาได้ยินมันรู้สึกแบบโคตรหูแล้วแบบสู้ไม่ได้แล้วอะ An enemy is god like มันต้องไป search ที่ไหนวะ Game Mechanic Sound หรอ ไม่แต่ว่าอยาก
An enemy is godlike.
เฮ้ยมันมันไม่ใช่เสียงเนี้ยมันมีมันมีเสียงนี้เหมือนกัน มันเป็น An enemy is god like มัน god like มันมันมีเสียงหนึ่งอันนี้มันแบบ an enemy is god like เอามี god like <laughs> ไอ้ god like นะมันบาดใจมากอ่ะ มันบาดใจจริงๆ โอเคพี่เจออะไรวะเนี่ย อ๋อพี่เจอ Yasuo Yasuo เอ่อ Yasuo เหรอเราเล่นนี้ละ Yasuo แล้ว Yasuo Yasuo เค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  An enemy is god like อ๋ออะไรวะ
An enemy is unstoppable. An enemy is unstoppable.
นี่
An enemy is godlike.
อ๋อมัน god like
An enemy is godlike. An enemy is godlike.
<laughs> เสียงดังมาก
Shut down.
สวัสดีครับ พี่กิ๊ฟวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ว่าแต่รูปขวาล่างเนี่ย นักแข่งใหม่ทีวันหรือครับ
ใช่ครับนักแข่งใหม่ทีวันครับเพิ่งเข้าสังกัดไปอันนี้
An ally has been slain.
<laughs> เสียงนี้ก็ดีเสียงนี้ก็ดี เสียงมันโหดหูปะ ฟังแล้วรู้สึกว่าโหดหูปะ กสิกรติ้งสามพัน
ทำไมผมพี่ออกเขียวเขียวอ่อนๆเหมือนรูปขวามือเลย
อ๋อใช่เหรอ อัพคิวปะ พี่ว่าครับไอ้นี่นั่นเลยสไลด์อัพคิวอะ เอารูปเนี่ยหน้าเหมือนกูขวาล่างไม่เหมือนอันนี้รูปไอ้ไอ้ไหน ไม่ใช่ไหนเปลี่ยนแล้วมาดูใหม่ดูใหม่นักแข่งใหม่คนใหม่มาแล้ว เฮ้ย นี่หลบคิวหนึ่งที อันนี้อีก multiverse ก็คือแบบซุดเล่นไม่ดีแล้วพี่ไปแทนไว้
Enemy is godlike
An enemy is
Enemy pentakill Enemy is unstoppable
an enemy is godlike เป็นเสียงที่แบบ ฟังแล้วโหดถูกสุดเลย เข้าเอ็กซอยปะไม่ ถึงว่าใช้ใช้หลักสูตรแบบลุงจีอันนี้แต่ดีนะ
สวัสดีครับ
ดีจริงนะไอเอ็กซอร์อะ
คนในรูปขวาล่างนี้ใช่นักแข่งทีวันที่ชอบแบ่งซองแดงให้คนในทีมปะครับ
แล้วก็พ่นไฟไปเลยละกัน ไอ้หนูนี่มันยังไงวะ
อยากฆ่าผมเหรอครับ ยากนิดนึงนะครับผม
โอเคเอ่อ คือพี่เข้าใจว่า Yasuo อยากจะเคลียร์ wave เข้าแล้วก็แบบ เข้าใจได้ว่าก็เลยเป็นแบบนี้ครับ จังหวะนี้ถ้าลีซินโผล่มาก็บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนถ้ามัน warp ลงมาตรงนี้ เฮ้ยเอาพึบ ขอแทง wave ตามปกติหลักสูตรนี้ ต้อง freeze lane ครับ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งมา แต่เอ๊ะ
เอานี่เลยเหรอ
นักแข่งคนในรูปขวาล่าง ใช่คนที่คอยลบคะแนนโดรัน ไม่ชอบโดรันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเขาเป็นเขาเป็นนายกสมาคมคนอวยโดรานแห่งประเทศไทยนะคุณคุณพูดกับเขาให้ดีๆด้วยเขาให้คะแนนแบบโดรานตีคลิปก็ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะครับ แซกไม่มาแก๊งเลยแต่เมื่อกี้มันแซกมาแก๊งไม่ได้แบบมันอยู่หน้าป้อม เฮ้ย โอ้เขาไปเอ้ยอัพผิด อ่า ไอ้เหี้ยเอ้ยอัพผิด จะยิงจะยิง E แล้วไปอัพไปอัพ E เฉย ก็ไปไม่ได้หรอ ไม่หยุดวาร์ปว่ะ อุตส่าห์เดินไปโดนลมคิดว่ามันจะหยุดวาร์ป น้องหนู Yasuo
สวัสดีครับ ผมเพิ่งมาแต่เอ๊ะ รูปขวาล่างผมขึ้นแล้วเหรอครับ ปกติแก หัวหลมแน่ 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 เขียวหลมแน่ แห แห
ไอ้เหี้ยอะไรวะ อะไรวะนะ หลอนชิบเป่งเลยอะ โอ้โห หน้าแฟดว่ะ หน้าแฟดจริง เฮ้ย เฮ้ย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 แปลกๆแล้วนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าเลยได้ปะถอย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 เชื่อกูเชื่อเชื่อพี่ถอยถอยถอยดีกว่า ช่างมัน โหเมื่อกี้หน้าแฟดหนีวะไม่พูดตามตรงนะถ้าพี่อัพอัพคิวเวลหนึ่งอะพี่ฆ่ามัน เซ็งสุดๆเลยอะอัพผิดทีเดียว เก็บภาษีเล็กน้อยวะภาษีสรรพากร เอาจริงพี่ว่ารองเท้านี้เจอโอะไม่ดีครับ
You have slain an enemy.
แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์โหเสียดายจริงเนาะ ช็อต Yasuo นั้นเสียดายจัด ไม่แต่ทำไมมาช่วย มันน่าจะเอาอันนี้ไปเลยเนาะ ไม่เขาเป็น timing กราฟอยู่แล้วครับเขาก็ต้องมานะถ้าไม่มาแปลกพี่ว่า sup patch นี้ยังไงก็ต้องมา อ๋อ แล้วพี่ไปช่วยทำ damage ใส่กราฟทำไมวะนะ My God เร็ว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 อุ้ย เวลคอมาจากไหน มาทำไม เฮ้ย อาจจะมีเรื่องราวแปลกๆกันหน่อย แล้วมันบนสามอ่ะ พี่ก็ต้องขอญาตแล้ว
กริยาสามช่องของรันไม่ใช่รันรันรัน แต่เป็นรันรันรันเพราะรันทุกเวิร์บเลิฟทุกวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
An enemy has been slain.
โดน Rumble ทุบไปสองสามทีโอบแม่งแบบดาบบินอะ พี่ต้องกลับบ้านอะ
An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. An ally
แบมเบสไซยิงไปที่อาซิบัตห้าสามสามจิบสามสิบลิปดาสามจิบเหรอ สวยครับโซโลคลส โซโลคลส
An enemy has been slain.
โซโลคลส ไม่มี ที พี ไม่มี ที พี เขาได้เราเลยช็อตเดียวคืออร่อยเลยอะ ไอ้นี่มันขยันฟีดเลนจริงไหม แต่พี่รู้สึกได้เลยว่ามันมาแล้ว
Turret
ไปไหนน้อง
Killing spree.
ไม่มีโอกาสให้คุณพลาดครับ แต่ว่าข้างบนเราเหมือนจะไม่ได้ปะ กูกะแล้วเชียวเอ้า โอเค
Shut down.
อุ๊ย อีกแค่เดียวเราได้แล้วนี่หว่า มีอันตินี่แต่เราไม่มีแต่พี่ไม่มีอันตินะ โอเคเลย โว้ ไปเลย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  พี่เอาป้อมให้พี่เอาป้อมให้ตีไปก่อนตีไปก่อนชิวชิวชิว เอาได้ก็เฮียแล้ว หืม support มาว่ะแต่ support แรกกับ มันมี ที พี นี่ โอ้โหอยากได้ป้อมมาแต่ก็ไม่เป็นไร เราได้อยู่ดีนะครับ เอาจริงพี่ว่าตั้งแต่มัน nerf ไอ้ Swiftness ไปพี่ว่าไม่ จืดไปเยอะเลยเนาะ ไม่น่า nerf เลยอ่ะอันนี้มันไม่ได้จำเป็นอะไอ้ไอ้ตัว adaptive ขอบพระคุณสำหรับ sub tier หนึ่งด้วยครับ
กสิกรติ้งสามพัน
ทำไมวันนี้หล่อจังครับสาวหลงหมดแล้วพี่พี่แทนนี่
Yasuo หลายๆคนก็แบบไม่รู้ว่า damage ไอ้ Rumble มันโหดมากนะ
วันนี้พี่กลับมาเลี้ยงเกตอีกแล้วล่ะครับ
เลี้ยงแกะคืออะไรอ่ะ ขออนุญาตไปแล้วครับ เจอครับ salut salut แต่จริงๆพี่อยากลองเล่นสาย Electrocute เหมือนกันนะแต่พี่ไปแบบศึกษาแบบ แบบ rank เกาหลีแบบ Rumble เก่งๆอ่ะเขาไม่มีใครเล่นเลยเลย พี่ก็เลยแบบ อืม เหมือนกับว่า มีแชทเคยบอกแล้วว่ามัน มันไม่สามารถที่จะเล่นได้เพราะว่ามันยิงจรวดไม่ค่อยโดนครับ
เอ้า ผมไปอาบน้ำมา พี่เล่นลีโป้ไปหรือยังครับ
ยังครับ
แล้วทีวันแพ้โบพี่จะทำอะไรครับ แล้วเมื่อไหร่จะเล่นคารามีน
อ๋อ <laughs> นายทำได้ดีมากนายทหาร อาซิวัตห้าสิบ และที่จุดเจ็ดสิบสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ยาซูโอ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า มันน่าจะเผาป้อมได้ด้วยเนาะ
วันนี้คุยเรื่องอาบน้ำได้แล้วใช่ไหมครับผมเศร้ามากเลยเมื่อวานผมอาบน้ำน้อย
อะไรวะนะ ไปไม่ทันไปไม่ทันไปไม่ทันไปอยู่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 
Shut down.
ฟาก มันฮีทอยู่เว้ย
Has destroyed a turret.
ไม่ไม่กูไม่เดินไปขึ้น แน่นอนมันเดินไปขึ้นได้เฉยเลยวะ อุ้ย ไปหนึ่งห้าแล้ววะ ตายแฟดไปโดน ไฟพี่ I don't give a fuck. โอ้ จรวดไม่โดน เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมึงตายนะเมื่อกี้ไอ้โด่งมึงตาย อุ้ยทำไมเป็นยืนเล่น สวย ตืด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 อ่ะเดี๋ยวมันไม่ใช่เพลงนี้ด้วย เจ้าเพลงแบบว่า I wonder if you know how to live in Tokyo ไม่มีติเนี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาแล้วมึงไม่สู้กันเลยอ่ะโดนแล้วโดนแล้วสู้หน่อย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 มันไม่นุก ขอร้องขอร้องสู้หน่อย สวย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  เยลลี่ย่าง ดอท คอม อารามอารามอันนี้อาราม หมดอาราม เฮ้ยไอ้โป๊กอาร์มเล่นจินนี่ว่า ลุงจี ลุงจีมาหาหนูหน่อยลุงจีไปอยู่ไหนมาลุงจี ลุงจี ลุงจีลุงจี
พี่ชายเก่งขนาดนี้สู้ไงไหวอะพี่จ๋า
ลุงจีมีการตอบรับจากหมายเลขท่านเรียก ลุงจี สู้ไงอะไรอะพี่จะ damage พี่น้อยมากเลยหมื่นสองหมื่นได้ไงวะ
กสิกรปิ้งสามพัน
โหอาเซีย damage โคตรเยอะเลย
แอต takluz
หน้าตาดีที่สุด
พี่บ่วงแล้วกันครับ
ใครเติมเกมบ่อยที่สุด
โอ้โหนักลาสเกมเมอร์มีคนเดียวบนโลกแน่นอนครับหลักล้านแล้วทุกวันนี้บ้านจะล้มละลาย
ใครหัวร้อนง่ายที่สุด
น่าจะเป็นผมไม่ก็ไอแทนแทนนี่
ใครเล่นเกมโหดที่สุด
ให้พี่บ่วงอีกรอบหนึ่งครับพี่บ่วงบ่วงเล่นเกมเพราะว่าเวลาแกติดเกมอะไรสักอย่างเนี่ยบางทีแกเล่นสองวันไม่นอน
ทำไมไม่มีชื่อพี่เหรอ
ใครเล่นเกมอ่อนที่สุด
ว่านแล้วกันครับซาลาซิสหรือก็จะมีแบบคำศัพท์มานี้นะ hardcore gamer casual gamer casual ก็คือคนเล่นไปเรื่อยเล่นแบบสบายๆเล่นเพื่อความสนุกของเกมนะครับว่านเป็นประเภทแบบคนเล่นแบบสบายๆก็จะไม่ค่อยแบบจริงจังเท่าคนอื่น
ใครกินเก่งที่สุด
ไอ้ไฟเลยครับนั่งอยู่ข้างๆกันเมื่อกี้มีคาสะทีเฮดเคยกินกะเพราหนึ่งโลหิวข้าวกะเพราหมูหนึ่งโลไม่รวมข้าวนะกินเป็นนักกินจุเลยครับของจริงตัวนี้
ใครรักแฟนมากที่สุด
แน่นอนต้องเป็นผมอยู่แล้วครับผมบอกตลอดว่าผมรักแฟนเสมอ
ใครมึนที่สุด
พี่กิ๊ฟแล้วกันนะครับทากูส
ใครขยันที่สุด
ผมให้ลอมแล้วกันครับลอมคือคนตัดต่อคลิปที่ทำช่องมาด้วยกัน
ใครอดนอนมากที่สุดคะ
พี่บ่วงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้
ทำไมพี่มึนสุดเหรอ
ใครชอบแกล้งเพื่อนมากที่สุด
พี่กิ๊ฟครับทากูส
ใครพูดเก่งมากที่สุด
น่าจะเป็นผมครับถ้าอย่างนั้น
ใครรับจบมากที่สุดคะ
น่าจะเป็นผมอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นในกลุ่มนะอย่างล่าสุดเนี่ยไปท้ากันเล่นเกมถ้าแพ้ย้อมหัวเขียวเดี๋ยวไม่กี่วันนะครับผมจะย้อมหัวเขียวแล้วเพราะผมแพ้เขา
ลับหลังเพื่อนสตรีมเมอร์ของลุงไนท์เริ่ม
An ally has been slain.
เอาเป็นเอาเป็นเสียงช่องดีป่าวะ
An ally has been slain.
<laughs> เป็นเสียงซับช่องด้วยเฮ้ยมันเป็นโดดโอโออะไรไม่รู้ว่า